ต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วผุ่นผุ่นผุ่นแล่นไล่แล้วแล่นไล่ซับแล้วไปออกแล้วแล้วโอเคจับได้แล้ว จับได้แล้วขนุนเข้าบ้าน มานาสารคามเพนแลนจับขนุนกับโนอา น้องเขาสามารถวิ่งเล่นได้นะคะมันบรรยากาศดีมากเลยไม่มีสารพิษบ่มีอย่างมันตื่นขึ้นมากับบรรยากาศดีได้รับวิตามินดีจากแสงแดด เห็นไหม บ้านนาสารคามเห็นหน้าที่ได้ดีแห้ง ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลย ทำงาน3 วันเงินเดือนออกแล้ว <laughs> ให้งาน3 มื้อเงินเดือนออกแล้ว ทำงานดีมากเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วพุทธหันหน้ามายิ้มยิ้มยิ้ม
เปียกหมดครับโนอา
เปียกหมดไปล้างขาให้อ่ะล้างเป็นไหมลองทำซิ
เปียกเปียก หมอกอ่ะหมอกที่อยู่กับหญ้า
ไม่เป็นไรล้างขาให้น้องเขาทำเป็นไหมเดี๋ยวผ้าให้ สวัสดีค่ะ
ครับเปียกหมดเลยครับ มานะ มาเจ๊ยืนต้องจับซอย
ทำเอง ทำเป็นไหม เฮ็ดเป็นบ่
เปียกเปียกหมดเลย
หรือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้องเข้าบ้านเลยก็ได้
อ๋อครับ เข้าบ้านเลยนะครับ
เอาน้องไว้ตอนนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องแห้งหมดเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอง
เดี๋ยวห้องเขาเองไป
จ้า โอ้ยไปทำอะไรมาน่ะนะ
ไปเล่นกับหมอกหญ้าหมอก
ฮะอ๋อหมอ
ที่อยู่กับหญ้า
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อยู่นี่ก่อนนะลูกนะ
อันนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อของก่อน เหนื่อย เย็นเลยสิ
พลังน้อย
ฝรั่งน้อยมอมแมม
ล่าเริงมากเลย
ใช่เขาชอบเขา
อันนี้แก้วกาแฟล้างแล้วนะครับพี่นุนาไปเก็บเลย
love สุดๆอ่ะ โอ้ยขอบคุณมาก love สุดๆอ่ะ
นี่แหละ แล้วปิดประตูห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ โนอา น้ำลูก กินน้ำลูก อันนี้ไงนี่ไงน้ำลูกไง นี่ไงกินน้ำแล้ว กินน้ำกิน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  อุ้ยแต่ <laughs> กินน้ำ กินน้ำ ใส่รองเท้าคือใช่ปะ ใส่คือมาก ฝรั่งน้อยอยู่นี่กันลูกอยู่นี่กันเด้อ บริการจะไปไหนคะ
ไปกกอกครับผม
แต่งตัวเท่จังเลย
ที่ตรงไหนครับ
ได้ทุกเท่ทุกตรง ไปทาโคโลนเลย สวัสดีค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้าแดดออกแล้วนะคะ บรรยากาศตอนเช้า กราบจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร หนูอา เตรียมพร้อมจ้าเตรียมพร้อม ไปกกอกกันจ้ากินขนมบอกินขนมมา ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะอาจจะสั้นๆนะคะแต่ก็น่ารัก